สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนลเราก็มาถึงบ้านพี่ไทยแล้วนะคะเนาะเจ้าไม่อยากเชื่อบ่สวัสดีค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ว่า
มาถึงมึงก่อนตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้นี่แหละ
เอาเมื่อกี้นี่บอกนี่ครับ ช่างเรามาเสริมทัพปั๊บนะช่างเรามาเสริมทัพครับ
คึกคืนแต่เช้าเลย
มารายงานตัวรายงานตัวเออรายงานตัวก่อน
ลุงก็ทำงาน
ไม่อยากจะเชื่อ
แอดไทยมาแล้วนะ
เหรอนายที่มาคนเดียวเหรอ
ครับผม
จะจะซูมเยอะ
สวัสดีครับ ช่องนี้หายไปนานครับ
ๆ มาผสมปูนสวัสดีค่ะ
โอเคขอยสิทาเบิ่งเด้อถ้าเจ้าบ่เฮ็ดแล้วเจ้าสิฮอบหุบปูนนั่นโยนให้เจ้าเลย
คิดถึงจังเลย ไม่เจอกันตั้งหลายวัน
ใช่ใช่
คนเลยเมื่อยสวัสดีค่ะ พี่ต้น
นะคะ ก็เราก็มาเจอกัน
บรรยากาศเนาะพี่น้องเรามาถึง
ค่ะแม่คำสายสวัสดีค่ะ ยายชีสวัสดีค่ะ
ขับรถสี่ชั่วโมง
โอ้เพิ่นกระปิ้งป่า สายแม่นี่ ออกมาได้เจ็ดโมง สวัสดีค่ะโอ้ย
ไสว่ารถสิมาบ่ถึง
โอ้ยลงหนาลงหลังอยู่
ถึงคือเก่านั่นล่ะ สิริพามาติ
ว้ายขอกระเพามาเอาคลิปตัวไอซีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเห็น
นี่ยังล่ะ
คือเห็นอยู่นั่นมาแบบมาเรา
มา
สองนาที
จำปาดงก็มาฮอดพี่เนาะ
คอยลงทางอยู่มดมือมันคืนอยู่
เดี๋ยว ก็เห็นเพิ่นลงสองคลิปสองนาที
เอาลกหญ้าแล้วแล้วบ่
สีฮอดไหมครับเออสีฮอดบ้านลุงพันธุ์ไหมครับเพิ่น
ฮะ
หญ้าแล้วแล้วบ่
ว่า
บ่ได้ลงยาพ่อไปศรีสะเกษพุ่น
ว้า ศรีสะเกตตีไปโน่นตีมา
เฝ้ากลับมาทันทีตีรถก็คือมาเลย
เมื่อคืนก็นอนบ่หลับอยากมาแต่เมื่อคืน
เอามันขึ้นคือบ่มา
เอาเอา ใช่ใช่ใช่มายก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 
ถ้าจะได้ล่ะซิดไอซิดกล้องเจ้า
นี่ครับผม
นี่นี่ซองนี่ซองของไอ้
ทางใด
เอาเอาปิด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 ไปครับผมปิดไปปิดไปเดี๋ยวผมผมกับแอมใช่สิ
ซองนี่ พูดข้างใต้บุญแล้วครับ
ผมเสียเอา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 แอมใช่สิยกครับผม
เดี๋ยวแม่แม่กินผมยกให้ก็ได้
ประคองข้างหลังครับผมประคองข้างหลัง
ฮะจับดีจับดี โอ้ยมันสิพังของเพิ่น
หลอดไฟเลยจะยก
หลอดไฟหลอดไฟไอซิดไอซิด
ตามสุดเลยเด้อ
นะ
ตามเดือดพื้นเลยเด้อ
คอยกระตามเราได้เนี่ย
เออเอาเอา
คอยคอยสายไฟสายไฟ
เดี๋ยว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 ดูเพียใจะเย็น
ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ส้นคอยได้ลูกพี่
เออเอาเอาเอาถอยถอยเลยถอยเลย
เดี๋ยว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 
ลูกพี่ ลูกพ
เอามุมไหนครับ
ี่
เออแม่แม่
ปุ้ยฝนกับสิตกเนาะ
นี่ไป
ไปมุมผมป่ะ
เดี๋ยวเขาไปยัง
สายไฟสายไฟไอ้ไฟ
สายไฟสายไฟยกสายไฟนะ ไปเอาใช่ไปไปไป
เดี๋ยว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 ลงแน่ลงแน่สายไฟ
นี่บอโอเคครับ
อ่ะโอเค
เออแม่งเหยียบเหยียบไข่
ครับผมขอบคุณครับ
อีหยังละคือ
แตก
บางกล้องเพิ่นได้ข้างหลังกัน
มาเขาคือ
เพิ่นมาเขาไว้น้ำเบิด
น้ำ
อ้าวช่างเสียดอันนี้ไงตัดไปใส่บ่
ไปก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะยกไปที่เดียวเพราะว่าเป็นที่แรก
ใช่เหรอครับตะปูครับ
ติดอิฐบล็อกเลยได้นี่
ผมกิน
บุ้ย
เนี่ยติดเลยได้นี่
ท่านนี่แล้ววางเลย
ฝนกับสิเทเนาะ
เออเอาปูนมาว่างว่างว่างแล้วก็ก่อนเลย
เออ วางเลยบรรทุกเทนาปูนสิได้เขาทำนายอีกบอกพอดีนี่ เออกระทำไหน บอกทำนี่แล้วไอ้เทพื้นสมุนพอดี
ถึงความโครงสร้างนะคะ
ลูกจะเด็
ทีนี้อยู่ในรถสตาร์ทรถไว้ลงบ่ได้พี่น่ะพี่ตัวโตหลาย
บอ สัมพันธ์จะเอาอาลงมา
นะคะจัดการนะคะเคลียร์พื้นที่ภายในห้องครัวนะคะ ก็อ่าเพื่อที่จะฉาบ
อุ้ยเพิ่นสาบและงามเนาะ
ก็ทีมแม่ ๆ ของเราแม่ถิ่นกกอกแม่ดาแฟมิลี่ป้าท้ายบ้านชาแนลนะคะ พากันเคลียร์ภายในเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอป้า
โอเค
กำลังใจให้ช่องป้าท้ายบ้านจ้า
คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องเนาะ